ความแข็งแกร่งของ Tencent จากบริษัท Content ยักษ์สู่ผู้ให้บริการ Cloud Solutions รู้ไหมคะว่าเรานั้นเคยผ่านคลื่นนวัตกรรมมาแล้ว ห้า ยุคด้วยกัน ตั้งแต่คลื่นลูกที่ หนึ่ง การปฏิวัติอุตสาหกรรม ซึ่งกินระยะเวลา หกสิบ ปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า คลื่นลูกที่ สอง พลังงานไอน้ำ กินระยะเวลา ห้าสิบห้า ปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย คลื่นลูกที่ สาม ไฟฟ้าและการสื่อสาร ซึ่งกินระยะเวลา ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ส่วนคลื่นลูกที่ สี่ นั่นก็คือการปฏิวัติการเดินทางและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งกินระยะเวลา สี่สิบ ปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และคลื่นลูกที่ ห้า อินเทอร์เน็ต กินระยะเวลา สามสิบ ปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพันยี่สิบ และปัจจุบันเรากำลังอยู่ในคลื่นลูกที่ หก ซึ่งเป็นยุคแห่งปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ Big Data Cryptocurrency พลังงานสะอาด และเทคโนโลยีอวกาศ ซึ่งจะเห็นนะคะว่าคลื่นนวัตกรรมในแต่ละยุคจะกินระยะเวลาที่สั้นลง เนื่องจากโลกของเราหมุนเร็วขึ้นอยู่ตลอดเวลา และเทคโนโลยีก็มีความก้าวหน้าแบบ exponential เพราะเราเองมีการนำเทคโนโลยีและองค์ความรู้เดิมที่สะสมมา เป็นรากฐานในการต่อยอดนวัตกรรมใหม่ๆ และโลกที่หมุนในอัตราเร่งแบบนี้นะคะ ถือเป็นความท้าทายครั้งสำคัญของบรรดาองค์กรธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากองค์กรธุรกิจนั้นๆ ปรับตัวตามไม่ทัน ก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หรือไม่ก็อาจจะล้มหายตายจากไปเลย แต่มองในอีกมุมหนึ่งก็เป็นโอกาสอันมหาศาลสำหรับองค์กรธุรกิจที่สามารถปรับตัวได้ทัน ที่จะพลิกเกมทางธุรกิจขึ้นมาเป็นผู้นำและสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ในช่วง สองสาม ปีมานี้จะเห็นว่าองค์กรธุรกิจต่างๆ เริ่มเห็นความจำเป็นที่จะต้อง transform ตัวเองเข้าสู่ดิจิทัลกันมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นตัวเร่งให้เกิดการทำ Digital Transformation เต็มรูปแบบเป็นวงกว้าง เพื่อให้การดำเนินธุรกิจนั้นสอดคล้องกับโลกยุคใหม่ และพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป บรรดาองค์กรธุรกิจจึงต้องหันมาทำ Digital Transformation แบบจริงจังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเบื้องหลังที่สำคัญของทุกองค์กรธุรกิจที่ต้องการทำ Digital Transformation นั้นก็คือ Cloud Solution นอกจากในแง่ของเทคโนโลยีแล้ว ในแง่ของธุรกิจเอง Cloud Solution ก็จะสามารถช่วยให้องค์กรธุรกิจนั้นลดต้นทุนในการดำเนินงานที่เกินความจำเป็น อย่างเช่น ต้นทุนในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ที อย่างระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่าย ระบบจัดเก็บข้อมูลที่จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับธุรกิจ และสามารถทำให้การ scale หรือว่าขยายธุรกิจในอนาคตนั้นทำได้ง่ายขึ้น และ Cloud Solution ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ยังสามารถทำให้วิถีการดำเนินงานของบริษัทนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ จากการที่เทคโนโลยีนั้นเคยนับเป็น CAPEX หรือว่าเป็นเม็ดเงินสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ระยะยาว ให้สามารถกลายมาเป็น OPEX หรือ Operation Cost ซึ่งเป็นต้นทุนในการจัดการการดำเนินงาน ที่สามารถสร้างความยืดหยุ่นให้กับองค์กรได้มากกว่า โดยผู้ให้บริการคลาวด์ก็ต่างที่จะพยายามผลักดันในเรื่องนี้ พร้อมกับมีการสร้างทีมเพื่อช่วยดูแลความปลอดภัย พร้อมๆไปกับการพัฒนาให้ Cloud Solution เหล่านี้ comply กับกฎเกณฑ์ใหม่ๆของโลก อย่างเช่น จี ดี พี อาร์ ที่ย่อมาจาก General Data Protection Regulation และพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ลูกค้าที่ต้องการทำ Digital Transformation นั้นมีทางเลือกมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะ Cloud Solution จึงกลายเป็นหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยให้องค์กรธุรกิจนั้นสามารถก้าวข้ามผ่านความท้าทายต่างๆ ในยุค Digital Transformation ซึ่งหนึ่งในผู้ให้บริการ Cloud Solution ครบวงจร และเป็นที่ยอมรับในวงการอันดับต้นๆของโลกก็คือ Tencent Cloud Tencent จากบริษัท Content ยักษ์กลายมาเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการเทคโนโลยีคลาวด์ระดับโลกได้อย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit เราหลายคนน่าจะรู้จัก Tencent กันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะถือเป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำจากประเทศจีน และทำธุรกิจมากมาย ทั้งโซเชียลมีเดีย เกมออนไลน์ ฟินเทค ความบันเทิงและสื่อดิจิทัล รวมถึงลงทุนในกิจการและสตาร์ทอัพต่างๆทั่วโลก เดิมทีเพราะ Tencent นั้นมีธุรกิจในเครือมากมาย รวมไปถึงสตาร์ทอัพที่ Tencent ได้เข้าไปลงทุนกระจายอยู่ทั่วโลก จึงมีการพัฒนาเทคโนโลยีคลาวด์ของตัวเองขึ้นมา เพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสนับสนุนธุรกิจและสตาร์ทอัพในเครือทั้งหมด แต่พอพัฒนาเทคโนโลยีคลาวด์ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ Tencent เองก็เล็งเห็นว่าศักยภาพของเทคโนโลยีคลาวด์ของเครือ Tencent เองนั้นมีมากกว่าที่จะใช้บริการกันแค่ภายในองค์กรเอง ก็เลยมีการพัฒนาต่อยอดโซลูชันต่างๆ เพื่อที่จะให้บริการแก่ลูกค้าภายนอกองค์กรด้วย โดยเป้าหมายของ Tencent Cloud นะคะ ก็คือการเข้ามาช่วยให้องค์กรธุรกิจในแต่ละประเทศ สามารถทำ Digital Transformation ได้สำเร็จ เพื่อให้สามารถคว้าโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆในยุคดิจิทัลได้ หรือแม้กระทั่งปรับตัวเพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ในปัจจุบัน Tencent Cloud มีพื้นที่ให้บริการกว่า ยี่สิบเจ็ด ภูมิภาค และมี Data Center กว่า หกสิบแปด แห่งกระจายอยู่ทั่วโลก ซึ่งในไทยเองก็มี Data Center ของ Tencent อยู่ สอง ที่ด้วยกันค่ะ ถ้าถามว่าแล้วจุดแข็งของ Tencent Cloud คืออะไร อย่างในประเทศไทยเอง Tencent นั้นมีทีมงานในไทยเป็นคนไทย ที่เข้าใจความต้องการของลูกค้าที่มี Data Center ในประเทศไทย และสามารถปฏิบัติตามพรบคุ้มครองส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ รวมไปถึงกฎเกณฑ์อื่นๆได้ นอกจากนี้เรื่องของเทคโนโลยีของ Tencent Cloud เองก็มีความล้ำสมัยและถือว่ามีความปลอดภัยสูง ตัวทีมงานก็มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ จำนวนและการนำเสนอของโซลูชันก็หลากหลาย และโซลูชันเหล่านี้ก็ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะตอบโจทย์แต่ละอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ อย่างเช่น อุตสาหกรรมบันเทิง ค้าปลีก การเงิน การศึกษา และขนส่ง รวมไปถึง Tencent Cloud เองก็มีความเข้าใจและชำนาญในเรื่องของการทำ localization ค่ะ นั่นก็คือการนำเสนอโซลูชันที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละองค์กร โดยเฉพาะการมีเทคโนโลยี เอ ไอ ที่รองรับความต้องการที่ลงลึกในทุกแง่มุม และที่สำคัญ Data Center สอง แห่งที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย ก็สามารถรองรับ Transaction ที่จะขยายมากขึ้นได้ในอนาคต ดังนั้นนะคะจึงสรุปได้ง่ายๆค่ะว่า Cloud Solution ของ Tencent นั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถตอบโจทย์ทุกองค์กรธุรกิจ และยังสามารถเข้าใจความต้องการของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้การนำประสบการณ์ความเชี่ยวชาญและข้อมูลต่างๆที่ได้จากผู้ชมบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของ Tencent เอง มาให้คำแนะนำและพัฒนาโซลูชัน Live Streaming ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อช่วยให้ลูกค้าองค์กรต่างๆ ดึงดูดและก็สร้างประสบการณ์ที่ดีมากขึ้นให้กับผู้ใช้งาน ก็ถือเป็นจุดแข็งอีกส่วนหนึ่งของ Tencent Cloud ค่ะ โดยสำหรับผลิตภัณฑ์และโซลูชันของ Tencent Cloud นั้นจะมีให้บริการลูกค้ามากกว่า สามร้อย ผลิตภัณฑ์และโซลูชัน ซึ่งครอบคลุมทุกความต้องการสำหรับการทำ Digital Transformation ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ และ Big Data Storage Database Messaging Industry Specific Solution Monitoring Video Collaboration ตัวอย่าง Solution เหล่านี้ก็อย่างเช่น ที เอ็กซ์ Media ซึ่งเป็น Solution สำหรับการสร้าง โอ ที ที Platform ครบวงจร ซึ่งองค์กรธุรกิจไม่ว่าจะรายใหญ่หรือรายเล็ก หากต้องการสร้างแพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งของตัวเองเหมือน Netflix หรือ วี ที วี ก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ภายในเวลา หนึ่ง เดือนด้วยโซลูชันนี้ ที อาร์ ที ซี Solution ด้านการสื่อสารด้วยเสียงหรือวิดีโอสำหรับการทำวิดีโอคอนเฟอเรนซ์หรือการแพทย์ทางไกลแบบ Telemedicine Live Video Broadcasting Solution ที่จะช่วยให้แพลตฟอร์มต่างๆนั้นสามารถมีฟีเจอร์ Streaming Live สดได้ นอกจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์แล้วนะคะ Tencent Cloud เองก็ยังมีโซลูชันในการช่วยธุรกิจอื่น อย่างเช่นธุรกิจภาคการผลิต ที่สามารถใช้โซลูชันของ Tencent Cloud ในการขับเคลื่อนโรงงานอัจฉริยะ ทั้งเรื่องของการสร้างระบบอัตโนมัติ หรือว่าใช้ระบบหุ่นยนต์เข้ามาช่วยในเรื่องของการผลิตค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ก็มีบรรดาองค์กรธุรกิจรวมไปถึงแบรนด์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกหลากหลายแบรนด์เลยทีเดียว ที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์และโซลูชันของ Tencent Cloud อย่างใกล้ตัวเราเข้ามาหน่อยนะคะ ตัวอย่างบริษัทไทยที่ใช้ Solution ของ Tencent Cloud อยู่ตอนนี้ ก็จะมี Ookbee และ Ookbee U ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพด้าน e-book แล้วก็เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มประเภท User Generate Content หรือแพลตฟอร์มที่ให้ผู้ใช้งานนั้นมาสร้างสรรค์ Content เอง ที่ฮิตๆกันเลยก็อย่างจอยลดาหรือว่าธัญวลัยค่ะ นอกจาก Tencent Cloud นั้นจะมี Solution ในการช่วยให้องค์กรธุรกิจสามารถทำ Digital Transformation แล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่ง Solution ค่ะ ที่ Tencent นั้นใช้จุดแข็งของตัวเอง ในการช่วยให้องค์กรธุรกิจสามารถเข้าไปทำตลาดในประเทศจีนแบบครบวงจร ผ่านโปรแกรม China Connect อย่างที่รู้กันนะคะว่าประเทศจีนนั้นถือเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นๆของโลก และมีการเติบโตที่โดดเด่นตลอดช่วงที่ผ่านมา รวมถึงยังมีแนวโน้มเติบโตขึ้นอีกได้ในอนาคต จึงไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมตลาดจีนนั้นถึงเป็นที่หมายปองของบรรดาแบรนด์และธุรกิจต่างๆ ที่จะเข้าไปตีตลาด อย่างไรก็ตามการทำตลาดในจีนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะตลาดจีนมีความเฉพาะตัวค่อนข้างสูง ทั้งในแง่ของสภาพการแข่งขัน พฤติกรรมผู้บริโภค กฎระเบียบ วัฒนธรรม ซึ่งทำให้ธุรกิจทั่วโลกจำนวนมาก ไม่สามารถบุกตลาดจีนได้สำเร็จ แม้จะเป็นแบรนด์ระดับโลกก็ตาม ด้วยความที่มีผู้ประกอบการและองค์กรทางธุรกิจจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่อยากจะเข้าไปคว้าโอกาสทางธุรกิจในตลาดจีนแบบนี้ ประกอบกับ Tencent เองก็ดำเนินธุรกิจในจีนมาอย่างยาวนาน จนมี Ecosystem ที่แข็งแกร่ง แล้วก็ยังเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่ให้บริการชาวจีนกว่าพันล้านคน และการใช้บริการเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าแทรกซึมอยู่ในทุกช่วงเวลาและช่วงชีวิตของคนจีนกันเลยทีเดียว โดยแอปพลิเคชันต่างๆของทาง Tencent รวมๆกันแล้วเฉลี่ยเนี่ยนะคะ มีผู้ใช้งานเกินกว่า สองพัน ล้านคนต่อเดือน ผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ทำให้ Tencent นั้นสามารถเข้าถึงข้อมูลจำนวนมหาศาลและหลากหลายรูปแบบจากผู้ใช้งาน ซึ่งเราก็จะเรียกข้อมูลเหล่านี้ว่า Big Data นะคะ และ Data เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ Tencent นั้นได้ข้อมูลเชิงลึก และสามารถนำมาทำความเข้าใจกับพฤติกรรม และเข้าใจ Insight ของผู้บริโภคชาวจีนได้เป็นอย่างดี นำมาสู่การต่อยอดและออกแบบ Cloud Solution ที่มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดได้มากขึ้น Tencent Cloud จึงมีการออก Solution ที่ชื่อว่า China Connect ซึ่งเป็น Solution แบบครบวงจรนะคะที่จะช่วยให้องค์กรธุรกิจที่อยากจะเข้าไปเจาะตลาดจีนให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ สามารถก้าวข้ามความท้าทาย ทั้งในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ เทคโนโลยี โครงสร้างพื้นฐาน หรือว่ากฎระเบียบด้านความปลอดภัยต่างๆ ของตลาดจีนนะคะ โดยจะเป็นรูปแบบการให้บริการแบบ end to end นะคะ โปรแกรม China Connect นั้นจะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอน ซึ่ง Tencent Cloud นั้นจะมีผู้เชี่ยวชาญในโซลูชันนี้เข้ามาช่วยไกด์ตั้งแต่สเต็ปที่ หนึ่ง จนถึงสเต็ปสุดท้ายเลย สเต็ปเหล่านี้มีอะไรกันบ้าง ลองมาฟังกันค่ะ ขั้นตอนแรกคือ Registration Tencent Cloud นั้นจะให้บริการจดทะเบียนธุรกิจ เพื่อช่วยให้องค์กรต่างๆ สามารถจัดตั้งบริษัทในจีนได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำและก็รวดเร็ว ขั้นตอนที่ สอง คือ Securities Compliance ประเด็นเรื่องความปลอดภัยในจีนนั้นเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรต้องให้ความสำคัญ เนื่องจากกฎระเบียบด้านความปลอดภัยในจีนนั้นมีความเข้มงวด และภัยคุกคามทางไซเบอร์ในจีนก็มีลักษณะเฉพาะตัว Tencent Cloud เองถือเป็นผู้นำด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ในจีน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการนำเสนอโซลูชันที่ให้พาร์ทเนอร์องค์กรนั้นสามารถมั่นใจได้ในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ของจีน รวมไปถึงการปกป้องข้อมูลต่างๆ ขั้นตอนที่ สาม Business Setup Tencent Cloud จะมีการให้บริการโซลูชัน Infrastructure as a Service และ Software as a Service ที่ปรับแต่งมาสำหรับพาร์ทเนอร์แต่ละองค์กรโดยเฉพาะ เพื่อที่จะช่วยยกระดับการดำเนินธุรกิจในประเทศจีน ขั้นตอนที่ สี่ Operations and Development เป็นการนำเสนอแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้พาร์ทเนอร์องค์กรนั้นสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่น และเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจ รวมไปถึงสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจในประเทศจีน และขั้นตอนสุดท้ายคือ Go to Market ทาง Tencent Cloud นั้นจะมีการนำกลยุทธ์และ Ecosystem ของทาง Tencent อย่าง WeChat หรือในภาษาจีนที่เรียกว่า Weixin มาช่วยให้พาร์ทเนอร์องค์กรนั้นสามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกของผู้บริโภคชาวจีน เพื่อที่จะสามารถทำตลาดและออกแบบผลิตภัณฑ์ที่สามารถชนะใจชาวจีนได้ โดยสรุปแล้วนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นว่า Tencent Cloud นั้นเกิดขึ้นเพื่อที่จะมาแก้ Pain Point ของบรรดาองค์กรธุรกิจทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ให้สามารถก้าวข้ามผ่านความท้าทายในการทำ Digital Transformation ในรูปแบบที่เป็น One Stop Service เลยนะคะ เรียกได้ว่าสำหรับองค์กรไหนที่กำลังมองหาโซลูชันแบบนี้ Tencent Cloud น่าจะช่วยตอบโจทย์ได้ดี ทั้งในเรื่องของการลดต้นทุนในการดำเนินงาน เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้ทรัพยากรที่มี และที่สำคัญยังสามารถช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ อย่างเช่นการสร้างแพลตฟอร์มหรือเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้าไปในธุรกิจของคุณ นอกจากนี้ยังมีโซลูชันที่ช่วยต่อยอดการ transform ธุรกิจของคุณ ไปสู่การขยายโอกาส การทำธุรกิจไปในตลาดจีนแบบครบวงจรอย่าง China Connect อีกด้วย เรียกได้ว่าในวันนี้สำหรับธุรกิจไหนที่อยากจะทำ Digital Transformation หรือขยายโอกาสธุรกิจใหม่ๆ ไปยังตลาดจีน Tencent Cloud น่าจะเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการเทคโนโลยีที่ครบวงจรที่สุด มาร่วมกันพร้อมที่จะพาองค์กรของคุณให้ก้าวทันสู่ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงเต็มไปหมดแบบนี้กับ Tencent Cloud นะคะ ใครที่สนใจรายละเอียดของโซลูชันต่างๆของ Tencent Cloud ก็สามารถลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่อยากหาคำตอบว่าอะไรคือวิถีการบริโภคและไลฟ์สไตล์ใหม่ที่จะกลายเป็น next new norm ที่จะอยู่กับเราตลอดไป ภาคธุรกิจจะต้อง transform ตัวเองอย่างไร ให้กลายเป็นหนึ่งในธุรกิจอนาคตที่จะเติบโตต่อได้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ทั้งหมดนี้หาคำตอบกันได้ในลงทุนแมน Present Next New Norm for Future Business Powered by Tencent Cloud วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปในทุกช่องทางของลงทุนแมน
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย